สวัสดีครับ ผม Reyuth นะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะมาแนะนำวิธีดาวน์โหลด Lost Ark สองสาม วิธีนะครับ ก็ยังไงก็เดี๋ยวเพื่อนๆลองทำตามกันดูนะครับ เอาละลองทำกันเลยดีกว่า สำหรับวิธีที่หนึ่งนะครับ เราจะมาโหลด VPN กันก่อน ซึ่งผมแนะนำเป็น TunnelBear นะครับ VPN ที่ค่อนข้างฟรีใช้ง่าย โอเคครับ ก่อนที่เราจะโหลดใช่ไหมครับ เราก็จะเป็น Steam ไทย ซึ่งเป็น Steam ไทยเรา อืม เราลองมา search โอเคครับ ยังไม่ขึ้น Lost Ark ค่าเงินเราก็ยังเป็นเงินบาทอยู่นะครับ เพราะงั้นเราก็โหลดเสร็จแล้ว แล้วก็เปิด เป็นหน้าหมีขึ้นมา โอเค เป็นหน้าเราเราก็ล็อกอินอะไรของเขาเรียบร้อย แล้วก็มาเลือกโซนตรงนี้ครับ เป็น United States ก็ แล้วก็กด on มาครับ รอหมีมันมุดไปก่อนนะครับ สักแป๊บหนึ่ง สำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งโหลดมานะครับ เราจะได้ใช้ฟรีอยู่ที่ สองพัน เอ็ม บี เพราะงั้นก็ไม่มีปัญหาครับ เหลือๆ โอเค พอหมีมนุษย์เสร็จแล้ว เรากลับไปที่ Steam อีกรอบ โอเคครับ ถ้าสังเกตก็ค่าเงินมันจะเปลี่ยนเป็นเหรียญแล้วนะครับ ทีนี้เราก็น่าจะ search ล็อกอ่า Lost Ark เจอละ นี่ โอเคครับ สำหรับเพื่อนๆก็กดเล่นเกมไปได้เลยครับ อันนี้ก็ถ้าเรามี Steam อยู่ในเครื่องแล้ว เราก็สามารถกดนี่เลยครับ ติดตั้งอยู่แล้ว มันก็จะเป็นดาวน์โหลดให้ใน Steam ของเราเลย การเพิ่ม Lost Ark ไปที่คลังของเราเลยนะครับ ระหว่างดาวน์โหลด เราสามารถปิด VPN ไปได้เลยครับ นี่ เราสามารถกดปิด VPN ไปได้เลย แต่ว่าเราต้องกดโหลดก่อนนะครับ ให้ Lost Ark มันขึ้นอยู่ในคลังของเราก่อน โอเคครับ อันนี้คือวิธีแรกสำหรับขั้นตอนที่สองนะครับ ให้เพื่อนๆเปิดหน้า Steam ขึ้นมาเลยครับ เป็น Steam เรา Steam หลักก็ได้ที่เป็น Steam ไทยนะครับ หรือว่าเพื่อนๆจะสมัคร ไอ ดี ใหม่มาก็ได้นะครับ แล้วก็เลือกเกมสักเกมหนึ่งมา อืม เก็บเลยเดี๋ยว ขอ creeper ก็ได้ แล้วก็หยิบใส่ รถเข็นนะครับ เรากดไปดูที่รถเข็น โอเค ยังไม่ขึ้น งั้นก็ ถ้ามันไม่ขึ้นอะไร เราก็มาเปิด วี พี เอ็น ของเราก่อนนะครับ เลือกไปที่ United States เหมือนเดิม แล้วก็นั่งรอหมีนะครับ โอเค เรียบร้อย พอหมีมาแล้ว พับไป รีเฟรชสักหนึ่งรอบ โอเคครับ แล้วก็กลับไปดูที่รถเข็นของเรา โอเค ทีนี้ขึ้นละ ให้เราเปลี่ยนค่าเงินของเรานะครับ เป็นสหรัฐอเมริกา โอเคครับ ลบทิ้งซะ กลับไปหน้าแรก อืม โอเค เราก็ search Lost Ark ไปเลยครับ นี่ แล้วเรากดเพิ่มไปยังคลังได้เลย ผมมี Lost Ark อยู่ในเครื่องแล้วนะครับ มันก็เลย มันก็เลยแบบว่า เพิ่มไปยังคลังไม่ได้ แต่ถ้าเพื่อนๆ ก็น่าจะเพิ่มมายังคลังแล้วก็ เริ่มดาวน์โหลดได้เลยครับ ระหว่างดาวน์โหลดเราก็สามารถปิด วี พี เอ็น เหมือนเดิมได้นะครับ ไม่ต้องเปิด วี พี เอ็น เล่น โอเคครับ โอเคครับ สำหรับวิธีที่สามนะครับ เราจะสมัคร Steam ไอ ดี ใหม่ อ่า วิธี วิธีนี้ข้อดีของมันคือการที่เราแบบว่าสามารถเติมเงินเข้าเกมได้ เหมือนเติม เงินเกมใน Steam ปกติเลยนะครับ อย่างวิธีที่หนึ่งและวิธีที่สอง บางคนนะครับ จะเจอปัญหาเรื่องว่าเราเติมไม่ได้ ถ้าเราลืมเปลี่ยน อ่า ร้านค้าใน Steam ของเราให้เป็น สหรัฐ สหรัฐอเมริกาหรือว่า โซนแถวนั้นนะครับ นั่นแหละ เขาก็ต้องเปลี่ยนร้านค้าใน Steam ให้เป็นโซนนั้นก่อนถึงจะเติมได้ แต่วิธีนี้เราไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนนะครับ เราสามารถเติมได้ปกติเลย โอเค เริ่มก็คือเพื่อนๆ นี่นะครับ search ไปเลย Steam Register โอเค แล้วก็กลับมาเปิด วี พี เอ็น ของเพื่อนๆนะครับ โอเค พอหมีมุดมาเสร็จแล้ว ให้เพื่อนกลับมา refresh หนึ่งรอบนะครับ โอเค แล้วก็ นี่ ถ้าทุกอย่างถูกต้องทุกอย่างโอเค เพื่อนๆก็ จะเป็นแบบนี้นะครับ มันจะขึ้น ประเทศที่อยู่อาศัยแบบอัตโนมัติเลยเป็นสหรัฐอเมริกา เพื่อนๆก็ใส่อีเมลของเพื่อนๆไปเลยนะครับ จะเป็นอีเมลใหม่ หรือว่า อีเมลเก่าก็ได้นะครับ แต่ผมแนะนำเป็นสมัคร ให้มันเฉพาะไปเลยของ Lost Ark ก็ได้ครับ โอเค งั้นผมขอ เวลาสักครู่ เดี๋ยวผมจะลองสมัครดูนะครับ สำหรับใครที่ สมัครเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในหน้า Steam ได้ อ่ะ ทีนี้เราก็มาเช็คกันก่อนเลยนะครับว่า ไอ ดี ของเราเป็นประเทศอะไร อ่ะ อย่างผมเป็นโคลัมเบีย อ่ะ ตอนที่ผมสมัครนะครับ เมื่อกี้ผมมีปัญหาตอนมุด วี พี เอ็น นะครับ เนี่ยผมมุดไปที่ United States ใช่ไหมครับ ตอนแรกที่ผมบอกทุกคน ผมเกิดปัญหาตรงที่ว่ามันสมัครไม่ได้ มันขึ้นแจ้งเตือนว่าให้เราปิด วี พี เอ็น นะครับ อ่ะ เราก็ลอง มุดไปที่ประเทศอื่นดูในโซนเดียวกันนะครับ อย่างโคลัมเบียผมย้ายมาโคลัมเบียแล้วผมได้ เพื่อนๆอาจจะย้ายไปที่อาร์เจนตินา บราซิล ชิลี อะไรเงี้ยครับ ลองย้ายๆแถวนี้ดูนะครับ อ่ะ ถ้าทำได้แล้ว มันก็ ตรงนี้มันจะเปลี่ยนเป็นแบบผมเลยนะครับ เป็นแบบว่า ประเทศที่เพื่อนๆเลือกนะครับ อ่ะ แล้วกลับไปที่หน้า Steam แล้วก็ search เลยครับ Lost Ark อ่า ของผมได้นะครับ นี่ถ้าทำถูกวิธีอย่างที่ผมแนะนำก็จะขึ้นอย่างนี้ แล้วเพื่อนก็เพื่อนๆก็เพิ่มไปยังคลัง แล้วก็ โหลดไปเล่นกันได้เลยนะครับ วิธีนี้อย่างที่บอกไปนะครับ เราสามารถเติมเกมได้เลย โดยที่ไม่ต้องเปลี่ยนร้านค้า Steam เหมือนวิธีที่หนึ่งและสองนะ สำหรับเพื่อนๆที่เพิ่มมายังคลังแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆ อ่า ดาวน์โหลดที่เรียบร้อย ตอนดาวน์โหลด ระหว่างดาวน์โหลดนะครับ เราสามารถปิด วี พี เอ็น ได้ แต่ก่อน อ่า สมมติเพื่อนๆดาวน์โหลดเสร็จแล้วละกัน โอเค ให้เพื่อนๆเปิด วี พี เอ็น อีกรอบนะครับ พอเปิดเสร็จแล้ว แล้วเราก็ ลองกดเล่นไปก่อนครับ ว่าเล่นได้ไหม โอเค อ่ะโอเค ถ้าขึ้นแบบนี้แปลว่าเรียบร้อยไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เอาละครับก็จบไปแล้วนะครับ กับวิธีดาวน์โหลด Lost Ark ทั้ง สาม แบบ ถ้าเพื่อนๆติดปัญหาตรงไหน หรือว่าไม่สามารถดาวน์โหลดได้ สามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะครับ ก็ ขอบคุณมากครับ